โรงเรียนบางดีวิทยาคม มีแนวทางการเตรียมความพร้อม เปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ข้อมูลพื้นฐานการรับวัคซีน โรงเรียนบางดีวิทยาคม มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 459 คน ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม จำนวน 384 คน คิดเป็นร้อยละ 83.66 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 35 คน ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม จำนวน 34 คน คิดเป็นร้อยละ 97.14 และได้รับวัคซีนบูสต์เข็มที่ 3 จำนวน 31 คน คิดเป็นร้อยละ 88.57 มีผู้ประกอบการร้านค้าในโรงเรียนทั้งสิ้น 4 คน ได้รับการฉีดวัคซีน 2 เข็ม จำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนมีการสำรวจการรับวัคซีนของบุคลากรครัวเรือนของครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนกลุ่ม 608 ผลปรากฏดังนี้ กลุ่มคนอายุเกิน 60 ปี คิดเป็นร้อยละ 87.50 กลุ่มผู้ป่วย 7 โรคเสี่ยง คิดเป็นร้อยละ 80.42 และกลุ่มหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 12 สัปดาห์ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 81.06 เฉลี่ยรวมคิดเป็นร้อยละ 82.99 โรงเรียนมีการสำรวจความประสงค์ของผู้ปกครองนักเรียน ในการมาเรียน Onsite จากจำนวนผู้ตอบแบบสอบถาม 459 คน ประสงค์ให้นักเรียนมาเรียน Onsite คิดเป็นร้อยละ 74.95 และไม่ประสงค์ให้นักเรียนมาเรียน Onsite คิดเป็นร้อยละ 25.05 โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนตาม 7 มาตรการเข้มงวดสำหรับสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการประเมินตนเองในระบบไทยสต็อปโควิดพลัสผ่าน 6 มิติ 44 ข้อ และรายงานผลผ่าน MOE โควิดอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนดำเนินการจัดเว้นระยะห่างบริเวณทางเดิน เว้นระยะห่างของโต๊ะเรียน และบริเวณจุดนั่งพัก มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา 100% มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอ และใช้งานได้สะดวกหลายจุด เช่น บริเวณทางเข้าโรงเรียน บริเวณทางขึ้นอาคารเรียน และนอกห้องเรียนทุกห้อง มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน เช่น ราวบันได ลูกบิด มือจับ ประตู โต๊ะ และเก้าอี้ มีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ป้องกันการแพร่เชื้อโรคในห้องเรียน โรงเรียนจัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปไทยชนะ ปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี งดใช้เครื่องปรับอากาศ มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร ประเมินความเสี่ยงของตนเอง ผ่านไทยเซฟไทยอย่างต่อเนื่อง มีมาตรการเฝ้าระวังตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit ตามแนวทางที่กำหนด โดยสุ่มตรวจ 10-15% ทุกสัปดาห์ โรงเรียนมีห้องพยาบาลที่เป็นสัดส่วน และห้องสังเกตอาการผู้มีอาการเสี่ยง มีป้ายประชาสัมพันธ์ และสื่อให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติ และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ หรือผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียน อย่างน้อยห้องเรียนละ 2 คน โรงเรียนจัดเตรียมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนที่ต้องการใช้หรือไม่ได้นำมา โรงเรียนเน้นปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล ปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลัก และ 6 มาตรการเสริม เป็นลายลักษณ์อักษร หรือมีหลักฐานชัดเจน โรงเรียนมีนโยบายการเฝ้าระวังความเสี่ยง โดยให้ครู บุคลากร และนักเรียนประเมินความเสี่ยงผ่านไทยเซฟไทย และจัดทำระบบประเมินความเสี่ยงรายวันสำหรับครู และนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ มีนโยบายการบริหารจัดการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโรคบนรถรับส่งนักเรียน มีการประชุมพนักงานขับรถรับส่งนักเรียน เพื่อรับทราบแนวปฏิบัติ การจัดทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และการจัดชั้นเรียนของโรงเรียนบางดีวิทยาคม โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่ม A ประกอบด้วยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 3 และปีที่ 6 มาเรียน Onsite วันจันทร์ วันอังคาร และวันพุธ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ปีที่ 4 และปีที่ 5 กลุ่ม B จะเรียนแบบออนไลน์ กลุ่ม B ประกอบด้วยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ปีที่ 4 และปีที่ 5 มาเรียน Onsite วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 3 และปีที่ 6 กลุ่ม A จะเรียนแบบออนไลน์ โดยจัดห้องเรียนละไม่เกิน 25 คน จัดโต๊ะ เก้าอี้ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร แบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม เช่น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 มีจำนวน 33 คน แบ่งเป็นกลุ่ม 1 17 คน และกลุ่ม 2 16 คน โรงเรียนจัดเวลาพักกลางวันเป็น 2 ช่วง แบ่งเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมกลุ่มนักเรียนจำนวนมาก มีการจัดระบบให้บริการอาหารตามหลักมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารและโภชนาการ โรงเรียนมีการประชุมผู้จำหน่ายอาหาร เพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด โดยให้ทุกร้านปรุงอาหารสุกใหม่ทุกวัน ไม่ใช้ภาชนะหมุนเวียน และนักเรียนล้างมือก่อนรับประทานอาหาร การจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม จัดห้องเรียนอากาศถ่ายเทได้สะดวก เปิดหน้าต่าง และงดใช้เครื่องปรับอากาศ มีนักเรียนแกนนำสุขภาพ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อหลังเลิกเรียน และมีการทำความสะอาดบริเวณที่สัมผัสร่วม เช่น ระเบียง โรงอาหาร ที่นั่งพัก ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวัน มีน้ำอุปโภคบริโภคสะอาดได้คุณภาพ มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในสถานศึกษาให้สะอาดและปลอดภัย และมีการจัดการขยะที่เหมาะสม มีถังขยะที่มีฝาปิดทุกห้องเรียน มีถังขยะสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วทุกอาคารเรียน และมีถังขยะสำหรับใส่ขยะติดเชื้อ โดยการกำจัดขยะทั่วไปได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนตำบลบางดี สำหรับขยะติดเชื้อ โรงเรียนบรรจุใส่ถุงแดง เพื่อจัดส่งให้โรงพยาบาลห้วยยอดเป็นผู้ดำเนินการ การจัดการป้องกันและควบคุมโรค โรงเรียนจัดสถานที่ที่แยกกักตัว โดยมีจุดพักคอยสำหรับผู้มีอาการเสี่ยง และมีห้องพักสังเกตผู้มีอาการเสี่ยง โรงเรียนมีแผนการคัดกรองนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบางดีวิทยาคม กรณีคัดกรองด้วยการวัดอุณหภูมิ หากพบว่าอุณหภูมิสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียส ครูและบุคลากรให้ไปพบแพทย์ณโรงพยาบาล นักเรียนมีจุดพักคอยและห้องสังเกตอาการ มีการตรวจ ATK ประสานผู้ปกครองนักเรียน ประสานสาธารณสุขอำเภอ หรือโรงพยาบาลห้วยยอด กรณีคัดกรองด้วยไทยเซฟไทย หากพบว่ามีผู้มีความเสี่ยงต่ำ ทำการตรวจ ATK เฝ้าระวังดูอาการอย่างเคร่งครัด และหากพบว่ามีผู้มีความเสี่ยงสูง ทำการตรวจ ATK ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ หรือโรงพยาบาล เพื่อสอบสวนโรคและประเมินความเสี่ยง แจ้งผู้ปกครองนักเรียนกักตัว 7 วัน เพื่อสังเกตอาการ โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุ เมื่อพบผู้ติดเชื้อในห้องเรียนเป็น 1 คน โรงเรียนดำเนินการปิดห้องเรียน 3 วัน เพื่อทำความสะอาด ห้องเรียนอื่นเรียน Onsite ตามปกติ สุ่มตรวจกลุ่มเสี่ยงทุก 2 สัปดาห์ และปฏิบัติตามมาตรการ TST Plus ครูและนักเรียนปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT ประเมิน TST ทุกวัน ผู้เสี่ยงสูงงดเรียน Onsite และกักตัว 14 วัน ผู้เสี่ยงต่ำสังเกตอาการและทำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เมื่อพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 1 ห้องเรียน โรงเรียนดำเนินการปิดห้องเรียน 3 วันเพื่อทำความสะอาด ห้องเรียนอื่นเรียน Onsite ตามปกติ สั่งปิดห้องเรียนระดับชั้นหรือทั้งโรงเรียน ระบบคัดกรองการเข้าออก จัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อสถานศึกษาทุกคน ใช้ทางเข้าช่องทางเดียว ผ่านจุดคัดกรองเท่านั้น และลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนด ด้วยแอปไทยชนะ จัดให้มีสคูลพาสสำหรับทุกคนในสถานศึกษา ครู บุคลากร นักเรียน มีการประเมิน TST ทุกวัน โดยมีแอดมิน คือหัวหน้าระดับ ทำหน้าที่เก็บข้อมูลเพื่อเฝ้าระวังผู้มีความเสี่ยง มีการบันทึกการเดินทางประจำวันของครูและนักเรียน ผ่านระบบบันทึกผลออนไลน์ มีการสุ่มตรวจ ATK 10-15% ทุกสัปดาห์ ครู บุคลากร และนักเรียน ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม ไม่น้อยกว่าร้อยละ 85